อนุโมทนาพระมะตูมค่ะบอกลาโซเชียลขึ้นเหนือออกธุดงค์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผ่านกระแสดราม่ามากมายนะคะดีเจมะตูมล่าสุดนี้เปลี่ยนมาเป็นฉายาพระแล้วแหละค่ะเพราะว่าตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่โดยได้จัดพิธีแบบเรียบง่ายเข้าอุปสมบทในวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดนะคะพระมะตูมได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอาตมาเนี่ยได้ธุดงค์ออกจากกรุงเทพอำเภอเชียงของด้วยความตั้งใจที่จะมาปฏิบัติและภาวนาจิตกับพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนโดยจะละเว้นโซเชียลจนกว่าจะออกจากสมาธิหากใครต้องการติดต่อเรื่องด่วนให้ติดต่อไปทางโยมหนิงขอให้การฝึกจิตอยู่กับปัจจุบันขณะของอาตมาเกิดประโยชน์สืบไปด้วย อนุโมทนาถ่ายภาพและโพสต์โดยโยมอุปัฏฐกะทางทีมงานขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ